น้องป๋อมแป๋มอติพรออกมาชี้แจงแล้วนะคะ หลังจากเมื่อเช้าที่ผ่านมาออกมาโพสต์แบบนี้ กลายเป็นประเด็นคอมเมนต์สนั่นนะคะของชาวเน็ต FC ว่าเอ๊ะหมายถึงอะไรยังไงนะคะทุกคน ซึ่งน้องป๋อมแป๋มอติพรเพชรบ้านแพงนั่นก็คือน้องป๋อมแป๋มสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือน้องป๋อมแป๋มสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ ซึ่งปีที่ผ่านมาฤดูกาลที่ผ่านมาน้องก็สังกัดอยู่ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งก็เป็นวง2นะคะเป็นวงอีกวงหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็อยู่ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับบอสโจโยมนินทร์นามวงศานะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องเองนะคะก็มี connection คอนเทนต์ดีๆนะคะเกี่ยวกับการทำคลิปอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายน้องเป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ใช้แบบโซเชียลมีเดียในมือให้เป็นประโยชน์มากๆน้องสร้างคอนเทนต์เราชอบมากๆคือคอนเทนต์นี้เลยทุกคนขออนุญาตพูดถึงคอนเทนต์ที่น้องทำก่อนแล้วชอบมากคอนเทนต์นี้
สงสัยสิบ่มักเพลงไทย โอละนอ
<chuckles> ขออย่างละแป๊มป๋อมแปม
เอาละฮะนี่นางแม่คนสวย มาหันข่อยสวยขายหน้าขายให้
ค่ะ
วันนี้สิเริ่มใหม่สิมาขอแก้มือ ขั้นวันนี้บ่คือเจ้าสิยังแปะซา ขอยสิขุดฮอดหากขอยสิถากฮอดคนขอยสิพังฮอดพ้นนี่มองเจ้าอยู่สะเดนี่ เพียง
ก่อนหน้านี้น้องทำคอนเทนต์นะคะที่เป็นขอกับแม่เจ้าแม่ตานีอันนี้เจ้าแม่ตานี
ที่ตรงนี้คือที่
ชอบชอบชอบ
ฟังเด้อแม่ตานีที่ตรงนี้คือที่คอยเจ้ามาอาศัยอยู่ต้องรู้จักตอบแทนคุณขอเลขแค่สามตัวให้มันออกแดงจึงครึ่งยามออกให้ออกตรงๆเด้องวดนี้เข้าใจบ่
<chuckles> เนี่ยเราชอบ น้องเป็นคนสวยแต่ไม่ห่วงสวย
คันเจ้า บ่ให้คอยคอยสิซับเป็นสิ้นสิ้น
<chuckles>
เอาไปให้เป็ดแล้วไปให้ไกลให้เจ้านั้นยังแต่ต่อให้เจ้านั้นยังแต่ต่อเข้าใจปะ ขอได้นี่ขอ
ขอหรือครู
เสียเส้นบ่อี
<chuckles>
ที่บ้าไป
เนี่ยน้องเขาเป็นคนแบบว่าเป็นหมอลำด้วยมากความสามารถแล้วก็เป็นเจ้าแม่คอนเทนต์แล้วก็ทำคอนเทนต์ออกมาทำให้คนแบบว่าชื่นชมชื่นชอบติดใจแล้วก็พลังเสียงน้องนี่ไม่ต้องพูดถึงดีมากๆนะคะน้องเองมากความสามารถก่อนหน้านี้น้องก็เหมือนลงสมัครมิสแกรนด์หรือเปล่าปีที่แล้วเนาะแต่ก็คือถ้ายังไม่ได้เข้ารอบก็มันก็มีหลายคนที่สวยแล้วก็มากความสามารถมีความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยเนาะน้องก็ไม่ได้ไปต่อแต่น้องก็ยังคงสังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแล้วทีนี้น้องโพสต์อะไรทำไมเป็นสิ่งที่โอ้โหมีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะเลยรู้สึกเป็นการเป็นงานนู่นนี่นั่นนะคะ น้องก็โพสต์บอกผ่านเฟซนะคะป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงนะคะเฟซนี้ โพสต์นี้เลยนะคะ น้องก็บอกว่า การที่เราอยู่ในพื้นที่แสงที่สว่างกว้าง ไม่ได้การันตี 100% ว่าเราจะประสบผลสำเร็จ แต่การันตีล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเราจะเจอคอนเน็กชันและโอกาสอีกมากมาย มีโอกาสต่อยอดชีวิตในหลายทาง แฮชแท็กจงจำจุดกำเนิดของแสงแรกให้ดี หมายถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือเปล่าที่ให้โอกาส หรือว่าหมายถึงบอสโจหรือเปล่านะคะ อันนี้พอโพสต์แบบนี้ออกมาแฟนคลับ FC ก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะเลย น้องป๋อมแป๋มนะคะ ก็เลยออกมาอธิบายมาชี้แจงผ่านแอปแดงนะคะ ผ่านแอปแดงเนาะ ไว้คร่าวๆแบบนี้ค่ะ คลิปนี้แอดมินไม่อะไรก็เพียงเห็นน้องอ่ะ ซึ่งเป็นคนขยันมากๆ เรายังเคยชมอยู่ว่าน้องป๋อมแป๋มเนี่ยลงคลิปเยอะมากๆ แต่ละวันทั้งน้องทำการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยเป็นหลักอยู่แล้ว แต่น้องก็ยังคงมาทำคลิปทำอะไรคือขยันมากไปก่อนใครอะไรอย่างเงี้ย เราชื่นชมน้องจริงๆ แล้วทีนี้น้องก็ประสบความสำเร็จจริงๆ จากตรงนี้จุดที่น้องมีนะคะ ที่อยู่ที่พื้นที่ที่แสงสว่างกว้างนั่นก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เขายืนหนึ่งในเรื่องโซเชียลนะคะ มีผู้ติดตามมากกว่า 2 ล้านคน ไม่ว่าจะทางแอปแดงหรือแอปฟ้านะคะทุกคน แล้วก็ทำให้น้องน่ะเล็งเห็นถึงคุณค่าของโซเชียลมีเดียแล้วก็นำโซเชียลมีเดียมาต่อยอดเอง มีคอนเน็กชันของตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะ จากกลายเป็นศิลปินอยู่แล้ว ในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ก็กลายมาเป็นอินฟลูชื่อดังอีกท่านหนึ่งได้นะคะ ซึ่งน้องก็จะอธิบายในแอปแดงนะคะ ขออนุญาตเปิดบางช่วงบางตอนนะคะ ที่น้องป๋อมแป๋มได้ออกมาชี้แจงให้แฟนคลับ FC ได้ฟังกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เฟซเนาะ พี่ป๋อมแป๋มกะโพสต์ ถามว่าโพสต์ไปก็คือตามความรู้สึกเจ้าของแหละค่ะพี่น้อง โพสต์นี้ก็เป็นข้อความประมาณว่า เอาบ่เปิดกะโกนกำลังสิเข้าเนื้อหาค่ะพี่น้องค่ะ พี่ป๋อมแป๋มโพสต์ประมาณชั่วโมงว่าหั้นนี่แหละค่ะ คนเลยมาคอมเมนต์ คอมเมนต์เยอะ ก็เลยสิมาอธิบายว่า มีความคิดยังไงที่ได้โพสต์แบบนั้นนะคะ หลายๆคนก็เขาเรียกติดตามพี่ป๋อมแป๋มในเฟซ ติดตามพี่ป๋อมแป๋มในเฟซ พี่ป๋อมแป๋มได้โพสต์ว่า การที่เราอยู่ในพื้นที่แสงที่สว่างกว้าง ไม่ได้การันตีว่าเราจะแบบประสบความสำเร็จ 100% แต่การันตีว่า 1 ล้านเปอร์เซ็นต์ เราจะเจอคอนเนคชั่นและโอกาสอีกมากมาย มีโอกาสต่อยอดในหลายๆทาง มันเป็นจากการตกผลึกทางความคิดว่า แน่นอนล่ะว่า ณ ตรงที่แสงมันเยอะเนี่ย ในความรู้สึกพี่ป๋อมแป๋มนะ ไม่ได้เอาคนอื่นเป็นบรรทัดฐานนะ เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานในการโพสต์ แล้วก็ในการทำคลิปคลิปนี้ ในการทำคลิปคลิปนี้ ยกตัวอย่างจากชีวิตที่แบบว่ามันเคยดำเนินมาหลายๆปี อยู่ในวงการมาตั้งแต่ 14 ปี ตอนนี้ก็ 26 ประมาณ 12 ปี 12 ปีที่ได้มีโอกาสอยู่ในวงการบันเทิง อาจจะวงเล็กแล้วก็ขยับขยับขึ้นมาจนอยู่ในจุดที่กว้างขึ้น ใช่ไหมคะ ในตอนนั้นที่เริ่มต้นเลย พี่ป๋อมแป๋มก็มีคนจุดแสงสว่างให้ มีคนนำทางให้ก็คือแม่ครูแม่อรสา คือการได้ไปอยู่ในแวดวงที่เป็นหมอลำก่อน สิ่งที่แตกต่างจากเทียนเล่มแรกจนถึงเทียนเล่มใหญ่ ที่มาอยู่นำอีพ่อ เปรียบเสมือนพ่อโจนี่เป็นเทียนเล่มใหญ่ของพี่ป๋อมแป๋มเลย เทียนเล่มแรกเป็นเทียนเล่มเล็ก แต่ก็จุดให้เราได้เห็นในบริบทเพิ่มขึ้น แล้วเราก็ต่อยอด เราก็ไปเจอเทียนเล่มที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มันเริ่มจากว่า สิ่งที่เราจะเจอในการที่เราอยู่ในจุดที่มีแสงสว่างคือ ความวุ่นวาย หรือว่าหลายๆ ความคิด หลายๆ หลายพ่อพันแม่มาอยู่นำกัน ตอนที่เราอยู่ในเทียนเล่มเล็ก เราจะมีแค่ประมาณไม่กี่คน ประมาณ 10 คนจั่งซี้แหมค่ะ พอเรามาอยู่ในจุดที่มันเริ่มสว่างขึ้นกว่าเก่า คือจั่งพี่น้องเห็นคือเวลาไฟที่มันแจ้งขึ้น แมงไม้มันก็สิหลายขึ้นแม่นบ่คะ พอมาอยู่กับพ่อ พ่อโจก็เป็นดวงใหญ่ขึ้น แมงไม้ก็สิหลายขึ้น หลายขึ้น มีหลายประเภท มีทั้งชนิดเดียวกันกับเรา มีทั้งหลายชนิด มีทั้งหลายแบบหลายพันธุ์ มันสิเกิดความวิถีที่มันต่างกัน เป้าหมายที่มันต่างกัน แล้วมาอยู่ด้วยกันมันเลยจะเกิดเป็นความโกลาหลที่มันเพิ่มขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือ การที่เราอยู่ในกลุ่มที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสปีชีส์เดียวกัน